ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายในวันนี้ จะได้กล่าวถึงหลักทั่วไปที่ควรจะทราบอยู่อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งถ้าเข้าใจดีแล้วจะช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาที่แท้จริง ได้ง่ายขึ้น หรืออย่างน้อยก็ไม่เกิดความเข้าใจผิด อันทำให้เกิดความ ว้าวุ่นหรือหวาดกลัว ต่อการที่จะศึกษาและปฏิบัติพระพุทธศาสนา ในขั้นสูง หรือขั้นที่จัดเป็นตัวแท้ของพุทธศาสนานั่นเอง เมื่อดูกันผิวเผินแล้ว ย่อมจะเกิดความเข้าใจผิด ว่า หลักของพระพุทธศาสนาเป็นไป ในทางที่จะทำให้คนสิ้นหวัง เพราะในที่สุด พูดถึงแต่เรื่องสุญญตาอนัตตา หรือบอกว่า สิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ ไม่มีอะไร ที่ควรจะยึดมั่นถือมั่นดังนี้เป็นต้น ชาวต่างประเทศที่เผอิญมาได้ยินได้ฟังดังนี้ หรือได้ศึกษาแต่เพียงบางตอนที่ได้รับบอกเล่าว่า นี่แหละเป็นหลักสำคัญของพุทธศาสนา ก็เกิดมีความเห็นไปว่า พุทธศาสนาเป็นหลักที่ ประเภทที่เพ่งเล็งในแง่ร้าย และยิ่งไปกว่านั้นอีก ยังแถมจัดให้เป็นพวก ที่ปฏิเสธสิ่งทั้งปวง และในที่สุดก็ไม่ได้รับ ไม่ได้ถือเอาอะไรเลย แม้ที่สุดแต่ความว่าง เมื่อชาวต่างประเทศเหล่านั้นมีความรู้สึกดังนี้ ความเห็นก็เดินไปผิดทาง หรือเดินไปในทางที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ทันที แต่ที่เป็นไม่มากก็คือเป็นนัตถิกะทิฏฐิหรือไนฮิลิซึม ซึ่งทำให้เหมาเอาพุทธศาสนาว่าเป็น ลัทธิเช่นนั้นไปด้วย ทั้งๆที่พุทธศาสนาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนัตถิกะทิฏฐิ และจับนัตถิกะทิฏฐิว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ร้ายแรงถึงที่สุดชนิดหนึ่งด้วย นี่เป็นสิ่งที่ ต้องตั้งข้อสังเกตและสังวรไว้ เพื่อปรับความเข้าใจอันถูกต้อง กันสืบไป สำหรับชาวไทยเรานั้นก็มีส่วนแห่งความเป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไปโดยไม่รู้สึกตัว แล้วก็ยอมรับเอาอย่างชื่นตาว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงสอนเช่นนั้นมันก็เป็นเช่นนั้น และเรายินดียอมรับทนสู้กับมันได้ทุกอย่างแม้ว่าจะไม่พอใจจะต้องพอใจ ก็มีความเชื่อในพระพุทธองค์ ดังนั้นจึงตกอยู่ในอาการของนัตถิกทิฏฐิอย่างลับลับเงียบเงียบหรือซ่อนเร้นอยู่ เพราะเข้าใจว่าเป็นความถูกต้องถึงที่สุดเสียแล้ว จึงไม่มีการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจอันถูกต้องสืบไป ดังนี้ก็มีอยู่เป็นอันมาก ตกอยู่ในภาวะที่หวังอะไรอยู่อย่างลมๆแล้งๆไม่มีสาระอะไรเลย แต่ก็หวังอยู่เพราะความเชื่อมั่น ว่านั่นแหละเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จะต้องเป็นของถูกต้องเสมอไป เพราะตนเกิดมาจากบรรพบุรุษที่นับถือพระพุทธศาสนา ไม่มีอิสระไม่มีความกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนชาวต่างประเทศ เลยตกอยู่ในภาวะมิจฉาทิฏฐิที่ซ่อนอยู่ในพุทธศาสนานั่นเอง และไม่มีใครค้นพบหรือจับตัวมาประณามว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ และกลับได้รับความยกย่องเป็นครูบาอาจารย์โดยซ้ำไป เพราะสอนเขาอยู่ถึงเรื่องที่เข้าใจยากอย่างนี้อยู่ทุกวันทุกวัน แต่เมื่อกล่าวโดยเนื้อแท้ ก็เป็น พวกมิจฉาทิฏฐิ ที่เห็นพุทธศาสนา เป็นลัทธิมองในแง่ร้าย ที่เรียกว่า pessimistic ที่เห็นเป็นพวกปฏิเสธสิ่งทั้งปวง ที่เรียกว่า negative นั่นเอง ส่วนทางหนึ่งนั่นได้แก่พวกพุทธบริษัทที่ไม่คงจะเรียนหรือไม่อาจจะเรียนอะไรได้ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากที่สุด พวกนี้มีแต่ศรัทธาและความเข้มแข็งในการทำบุญให้ทาน เชื่อมั่นว่า เชื่อมั่นในบุญกุศล ว่ามีผลเป็นความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ไม่ต้องการคำอธิบาย อย่างใดอีก พวกที่ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ ย่อมมองหรือย่อมรู้สึกต่อพุทธศาสนา ในลักษณะที่ตรงกันข้าม คือมองในด้านดีเป็น optimistic และมองเห็นสิ่งที่จะได้รับตอบแทนอย่างชัดแจ้งเปิดเผย เป็นไปด้วยการได้นั่นได้นี่เป็นนั่นเป็นนี่ มีลักษณะเป็น positive ไป มีแนวทางเป็นของตัวเองโดยเฉพาะ ไม่ฟังเสียงใคร แต่ก็ไม่คัดค้านใคร เป็นอยู่อย่างผาสุกไปพวกหนึ่งต่างหาก ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราควรจะมองลงไปให้เห็นชัด ว่า ลักษณะอาการดังที่กล่าวนี้มีอยู่ทั่วๆไป ในทุกๆศาสนา จะถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของพุทธบริษัทในพุทธศาสนา นั้นหาถูกไม่ เป็นการตู่กันเองระหว่างศาสนาต่อศาสนามากเกินไป เพราะฉะนั้นจักเว้นเสียไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ คงเหลืออยู่แต่ปัญหาที่ว่า พุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นมีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร พุทธศาสนาจึงมีลักษณะเป็นพวกที่มองในแง่ร้าย หรือพวกที่มองในแง่ดีโดยส่วนเดียวนั้นไม่ได้โดยกันทั้งสองอย่าง แต่อาจจะกล่าวได้ง่ายๆว่าเป็นพวกที่อยู่ตรงกลาง โดยที่สามารถมองเห็นสิ่งทุกสิ่ง ประกอบอยู่ด้วยคุณและโทษแล้วแต่ว่าเราจะมองมันในแง่ไหนที่ไหนหรือเวลาใด และแล้วก็ไม่ยึดถือ จนเกิดเป็นความดีใจขึ้นในสิ่งที่เป็นคุณ และเกิดความเสียใจหรือทุกข์ใจขึ้นในสิ่งที่เป็นโทษ แต่จะเป็นผู้มีจิตว่างหรือวางเฉยอยู่ได้ในทุกสิ่งและทุกกรณี ด้วยเหตุนี้ จึงถือว่าการที่มองโลก เห็นเป็นแง่ดีหรือแง่ร้ายไปโดยส่วนเดียวนั้น ต้องจัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรืออย่างดีที่สุดก็เป็นการมองอย่างเด็กอมมือ คือเห็นอะไรเท่าที่ตัวเห็น แล้วมันแล้วก็ว่ามันเป็นอย่างนั้นไปหมด รวมทั้งสิ่งที่ตัวยังไม่เคยเห็นอีกด้วย ฉะนั้นผู้ที่ให้ความเป็นธรรมแก่พุทธศาสนา อย่าได้กล่าวว่าพุทธศาสนาเป็นพวกที่มองสิ่งทั้งปวงในแง่ร้าย หรือในแง่ดีโดยส่วนเดียวแต่ประการใดเลย แต่พึงเข้าใจว่าพุทธศาสนามองสิ่งทั้งปวง ตามที่มันเป็นจริงอยู่อย่างไรทั้งด้านนอกและด้านใน หรือด้านลึกสุดซึ่งเป็นนามธรรมให้เข้าใจตามที่เป็นจริง และเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นเท่าที่ควรจะเกี่ยวข้อง และในลักษณะที่ไม่เป็นทุกข์แต่ประการใดเลยเท่านั้น ไม่มีอาการที่เรียกว่าติดในความดี หรืออึดอัดขัดใจเพราะความชั่ว ดังนี้เป็นต้น แต่ประการใดเลย ซึ่งจะปฏิบัติได้อย่างไรนั้นจะได้วินิจฉัยกันข้างหน้าโดยละเอียด และพึงถือว่านั่นแหละคือตัวหลักแห่งการปฏิบัติที่แท้จริงของพุทธศาสนา สำหรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นว่า พุทธศาสนามีลักษณะเป็น positive หรือ negative นั่น ก็มีหลักเกณฑ์ส่วนใหญ่คล้ายกันอีก กับข้อที่ว่าพุทธศาสนา เป็น pessimistic หรือ optimistic ดังที่กล่าวมาแล้ว พุทธศาสนาไม่ใช่พวก negative ที่ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มี แต่ยอมรับว่าทุกๆอย่างมี เพียงแต่ว่าทุกๆอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น โดยความเป็นตัวเราหรือของเรา ที่ปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเป็นตัวเราหรือของเรานั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอะไร หรือไม่รับอะไรไม่ใช้สอยบริโภคสิ่งใด เราคงมีอะไรหรือรับอะไรหรือบริโภคใช้สอยสิ่งใด ไปตามที่ควรจะมีจะเป็น แต่ว่าในภายในใจนั้นไม่มีการยึดถือว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นตัวตนของมันหรือของใครเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อจะให้ได้รับสิ่งอีกสิ่งหนึ่ง คือความเย็นอกเย็นใจเบากายเบาใจ โดยประการทั้งปวงตลอดเวลาที่เกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเรารับมันไว้เพื่อมาเป็นบ่าวเป็นทาสของเรา เพื่ออำนวยความสะดวกสบายเท่าที่จำเป็น ไม่ยอมรับรู้อะไรมากไปกว่านั้น ความมีจึงมีค่าเท่ากับไม่มี หรือความไม่มีมีค่าเท่ากับความมี แล้วแต่เราจะมองดูมันในแค่ไหนมันมันในแง่ไหน แต่ความสำคัญส่วนใหญ่นั้น เราจะยังคงเอาไว้แต่จิตใจที่ไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ร้อน หรือลืมโลกไปเพราะการได้การเสีย ไม่ว่าสิ่งใดหมด จิตใจชนิดนี้ ไม่ต้องการที่จะรับและไม่ต้องการที่จะปฏิเสธ จึงเป็นปกติอยู่ได้ พุทธศาสนาสอนให้เรามีจิตใจอย่างนี้คือให้มีจิตใจเป็นอิสระอยู่เหนือการรับและการปฏิเสธโดยประการทั้งปวง ฉะนั้นจะจัดว่าเป็น negative ก็ไม่ได้เป็น positive ก็ไม่ได้ เมื่อจะเป็นอะไรไม่ได้โดยส่วนเดียวก็จัดว่าเป็นสายกลางอยู่ดี หรืออยู่เหนือการที่จะต้องเป็นทั้งสองอย่างนั้น จึงเรียกว่าอยู่เหนือโลกหรือพ้นโลก ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ทุกอย่างในโลก จึงอยู่เหนือความทุกข์ทุกอย่างโดยประการทั้งปวง ทั้งในการคิดการพูดการทำ เพราะมีจิตเป็นอิสระจากกิเลสนั่นเอง จึงอยู่ ที่คำอธิบายหลักพุทธศาสนาส่วนมาก เป็นไปในรูปซึ่งดูแล้ว เป็นการปฏิเสธ คือจะกล่าวอะไรอะไรมันไม่เหมือนกับที่เขาพูดเขากล่าวกันอยู่ทั่วไป เป็นเหตุให้ต้องปฏิเสธสิ่งที่เขาพูดเขากล่าวกันอยู่ก่อนแทบทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นเหตุผลว่าพุทธศาสนาเป็นลัทธิพวกที่ปฏิเสธ โดยเฉพาะคือไปปฏิเสธว่าไม่มีอะไรที่ควรสนใจหรือควรได้ที่จริงนั้นพุทธศาสนายอมรับว่า สิ่งที่ควรสนใจหรือควรได้นั้นมีอยู่โดยแน่นอน สิ่งนั้นก็คือภาวะ แห่งความไม่มีทุกข์เลย เป็นภาวะที่เกิดมาจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ว่าเป็นตัวเราหรือของเรา ไม่ยึดมั่นแม้กระทั่งชีวิตเกียรติยศชื่อเสียง หรืออะไรอะไรทั้งสิ้นที่คนทั่วไปเขายึดถือกัน ถ้ากล่าวอย่างสั้นๆก็กล่าวได้ว่าได้แต่ความที่มีจิตเป็นอิสระเหนือสิ่งทั้งปวงนั่นเอง และเรียกภาวะอย่างนี้อย่างสั้นๆว่าความหลุดพ้น เมื่อถามว่าหลุดพ้นจากอะไร ก็ต้องหมายความว่าหลุดพ้นจากทุกสิ่งที่ครอบงำ หรือทำจิตไม่ให้เป็นอิสระ ความหลุดพ้นหรือความเป็นอิสระ ไม่มีลักษณะที่จะจัดเป็น negative หรือ positive ได้แต่ประการใดเลย แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันเป็นพิเศษจึงจะเข้าใจได้ และเป็นเหตุให้เข้าใจได้ว่า พุทธศาสนาไม่มีลักษณะที่เป็น negative หรือ positive สืบไปอีกด้วย การที่ชาวต่างประเทศหรือใครจะมาเหมาเอาพุทธศาสนา ก็เป็น negative เป็นต้นไปนั้น นับว่ามีใจลำเอียงและกล่าวตู่พุทธศาสนาโดยไม่รู้สึกตัวเป็นอย่างยิ่ง เขาเคยชินแต่การมองสิ่งต่างๆในสองลักษณะนี้เท่านั้น ที่ไม่เป็น negative ก็ต้องเป็น positive ไม่เคยหัดมองในลักษณะที่ลึกไปกว่านั้น จนกระทั่ง เห็นว่าสิ่งทั้งสองนี้เหมือนกัน เป็นมูลเหตุแห่งความยึดมั่นถือมั่น และความทุกข์เท่ากัน และก็มองพบสิ่งใหม่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งตรงกันข้าม และไม่เป็นทางนำมาซึ่งความทุกข์เลย อยากจะยกตัวอย่างสั้นๆในเรื่องนี้ว่า เปรียบเหมือนกับเด็กๆย่อมเห็นว่ากลางวันกับกลางคืนมันต่างกัน จนกระทั่งเขามีความรู้สึกต่อกลางวันอย่างตรงกันข้ามจากกลางคืน เขาจึงมีปัญหาเรื่องกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นจนแทบจะแก้ไม่ไหว จนมีอาการที่มองเห็นเป็น negative หรือ positive ทีนี้ถ้าจะมองกันอย่างพุทธบริษัท ย่อมจะเห็นว่ากลางวันกับกลางคืนนั้นสิ่งเดียวกัน คือเป็นเพียงกาลเวลาเท่านั้น แล้วเขาก็จะชะเง้อมองออกไปที่สิ่งอีกสิ่งหนึ่ง คือสิ่งที่ไม่ใช่กาลเวลาไม่เกี่ยวกับกาลเวลาอยู่เหนือการครอบงำของกาลเวลา สิ่งนั้นจึงไม่มีลักษณะเป็นกลางวันหรือกลางคืน คือเป็น negative หรือ positive ไปได้ และสิ่งที่เรียกว่า negativity หรือ positivity นั้นจะมีได้หรือจะมีอยู่ได้ก็แต่ที่เกี่ยวกับกาลเวลา หรือสิ่งที่เป็นกาลเวลาเท่านั้น หาความไปมีที่สิ่งนอกเหนือกาลเวลาได้ไหม เพราะฉะนั้นคำสอนเรื่องพระนิพพานหรือเรื่องสุญญตา อันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือกาลเวลานั้นจึงไม่ควรถูกจัดว่าเป็น negative หรือ positive เลย คนธรรมดาสามัญ เคยชินกับความรู้สึกที่เป็น negative หรือ positive มากเกินไป และพร้อม ที่จะจับอะไรอะไรหรือรู้สึกต่ออะไรอะไร ก็เป็น negative หรือ positive อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ พอมาได้ฟังเรื่องนิพพาน ได้ยินคำว่าไม่ไม่ อยู่มากทีเดียวก็เลยจับเป็นเรื่อง negative ไปทั้งหมด ยิ่งเมื่อได้ยินคำว่าว่างเปล่า ซึ่งเป็นคำแปลที่ผิดของคำว่าสุญญตา ก็ยิ่งหมายเอาว่าเป็น negative ถึงที่สุดไปเลยทีเดียว ก็เลยจัดให้พุทธศาสนาเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งไป คือเป็นพวก negativism ซึ่งพุทธศาสนาถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งด้วยเท่าๆกัน กับที่เห็นว่าเป็น positive หรือ positivism เพราะถ้ายังตกอยู่ภายในบ่วงหรือการครอบงำ ของความเป็น negative หรือ positive แล้ว ย่อมไม่มีทางที่จะเป็นอิสระหรือหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้เลย ความรู้สึกที่เป็น negative หรือ positive นั้น เป็นเพียงอุปาทานชนิดหนึ่งในบรรดาอุปาทานทั้งหลาย ซึ่งพุทธศาสนา ต้องการจะกำจัดให้สิ้นไปจากความรู้สึก จึงจะเรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานในสิ่งใดๆด้วยประการทั้งปวง สรุปความว่า ผู้ที่มีความประสงค์จะเข้าถึงตัวแท้ของพุทธศาสนา ทั้งในฝ่าย การศึกษาหรือในฝ่าย การปฏิบัติก็ตาม จะต้องเตรียมตัว ให้เป็นผู้ที่สะอาดหมดจดจากโรคเรื้อรัง ของความคิดที่ว่า ถ้าไม่เป็น pessimistic ก็ต้องเป็น optimistic หรือถ้าไม่เป็น negative ก็ต้องเป็น positive นั่นเสียก่อน ให้เป็นผู้มีจิตใจใหม่ๆ พร้อมที่จะศึกษาสิ่งซึ่งไม่มีทางที่จะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จับเป็นคู่คู่ เหล่านั้นเลย เมื่อเตรียมใจได้ดังนี้ ก็จะเป็นการสะดวกและง่ายดาย ในการที่จะเข้าถึงตัวแท้ของพุทธศาสนา ซึ่งจะได้วินิจฉัยกันสืบไป